สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่นะคะก็อ่าคลิปนี้แม่กำนันจะพามาปลูก มาย้ายกระถางนะคะ ย้ายกระถางเบบี คือบอนสีลูกไม้ แต่ก็แอบมีนางไหมนิดๆนะคะ คือบอนสีลูกไม้เพาะเมล็ดของเราหลังจากที่เราเพาะเมล็ดแล้ว แล้วก็แยก แยกต้น ของเขาลง ลงกระถางขนาดนี้แล้ว ใช้ดินพิษมอสนะคะ ใช้ดินพิษมอส ต้นเบบีเขานะ เราจะแยก เขาลงกระถางเล็กๆแบบนี้ และทีนี้แล้วทีนี้พอเขาโตขึ้นนะคะ เราจะแยกเขาตั้งแต่เล็กๆนะ พอเขาโตขึ้น อ่ะ อ่ะดูนะคะ ขนาดนี้นะคะ ถ้าต้นขนาดนี้ ถ้าต้นเล็กๆขนาดนี้ เราก็จะ เอาเขา ใส่กระถางเล็กๆแบบนี้โดยใช้ดินพิษมอสนะคะ ใช้พิษมอส นี่ ให้เขาให้รากเขาได้หากินสะดวกสะดวกนะคะ พอเขาโตได้เท่านี้นะคะ ประมาณเท่านี้หรือโตกว่านี้ แล้วเราก็จะแยกเขา ใส่ดินปลูกเลยนะคะ ใส่กระถางรุ่นนี้เลยนะคะสามนิ้วรุ่นนี้ค่ะเนาะแล้วก็ใช้ดินปลูก อ่าอันนี้คือบอนลูกไม้เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ บอนลูกไม้เพาะเมล็ดสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ต้น ได้เท่านี้เราก็จะนำมาปลูกนะคะนำมาย้ายกระถาง และใช้ดินปลูกค่ะ ก็แอบมีนางไหมนิดๆนะคะ เบบีของนางไหมอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้เกิดจากการผ่าหัวค่ะ นี่ค่ะนี่เกิดจากการผ่าหัวดูรากเขานะคะ อันนี้คือนางไหมนะคะ เบบีของนางไหมจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะมีหลายต้นอยู่นะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะเบบีของนางไหมนะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้ก็นางไหมนะคะ นี่ก็นางไหมค่ะ นี่ค่ะเนาะ หลายต้นอยู่เนาะที่ เรา จะเอามาใส่ แบบนี้นะคะ อันนี้เรามาดูวัสดุปลูกของของเราวันนี้นะคะ วัสดุปลูกของเราก็คือ นี่ค่ะใบก้ามปูหมักนะคะ ใบก้ามปูหมัก เราจะใช้ ใบก้ามปูหมัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะใช้ ดินแล้วก็ดินปลูกดินละเอียดแบบนี้นะคะ อันนี้คือดินที่แม่กำนันร่อนเมื่อสักครู่คลิปที่แล้วนะคะ ดินเตาถ่านนะคะ ใครมีดินอะไรก็ใช้ดินแบบนั้นนะคะ แม่กำนันใช้ดินเตาถ่านนะคะ ใช้ดินเตาถ่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ อ่าเอาง่ายๆแม่กำนันใช้ดินใบก้ามปูสามส่วนนะคะ ดิน อ่ะใช้ใบก้ามปูหมักสามส่วน ใช้ดินหนึ่งส่วนแบบนี้นะคะดินหนึ่งส่วนแบบนี้อันนี้ก็คือดินเตาถ่านนะคะแม่กำนันร่อนแล้วเนาะมันละเอียดแล้วใช้ดิน หนึ่งส่วน กับใบก้ามปูสามส่วนนะคะ จำง่ายๆเราก็มาผสมกันนะคะ มาผสมกันเลย ผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะมาผสมให้เข้ากัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกมันมาบุญบ่ฮอดอีหลีเลยบ่ได้ไป
ทำไมอะคะ
เอาก็ย่าอ่อนๆแอดๆย่าก็บ่ไป
เอาเหรอ <laughs> เราก็ผสม ผสมให้เข้ากันนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้เท่านี้นะคะใช้เท่านี้ สำหรับใครที่มี สูตรแบบไหนก็สูตรใครสูตรสูตรใครสูตรเรานะคะ ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องอิงกับอิงกับแม่กำนันก็ได้เนาะใครมีอะไรก็ใช้แบบนั้นนะคะ อ่ะเราจะใช้บางท่านก็ใช้ดินใบมะ ใช้ใบมะขามหมักก็ได้ค่ะใบไผ่ก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะ อ่ะดินจะใช้ดิน ปลูกเราตาม ตามที่เขาขายทั่วไปก็ได้นะคะแต่แม่กำนันวันนี้ใช้ดินเตาถ่านนะคะ ใช้ดินปลูกธรรมดาก็ได้ค่ะ ทีนี้ เราก็ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่เลยผสมให้เข้ากันเลย ใครจะสะดวกใช้ปุ๋ยละลายช้าก็ได้นะคะ ใส่ก็ได้สี่เม็ดห้าเม็ด แต่แม่กำนันไม่ได้ไม่ได้ใส่นะคะ เท่านี้นะคะคือดินปลูกเราเท่านี้นะ เท่านี้ ค่ะแล้วกระถางเราจะใช้ กระถางปลูกขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ กระถางปลูกขนาดนี้ เราก็ใส่ดินไปเลยนะคะใส่ดินไปเลย นี้นะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ นี่ ต้นบอนของเรา ลงไปเลย แล้วก็ไม่ต้อง เคาะเฉยๆนะคะ อ่าเผื่อเขายุบเนาะเราก็ใส่เต็มหน่อย เผื่อเขายุบ ไม่ต้องบีบนะคะไม่ต้องไม่ต้องกดนะคะไม่ต้องกดนะคะ แค่เคาะๆเฉยๆ เท่านี้นะคะ เคาะเคาะ เคาะเท่านี้ค่ะ เคาะเท่านี้นะคะแล้วก็ได้แล้ว นะ ปลูกเลยค่ะ แบบนี้เลย นี่ ลูกไม้นะคะลูกไม้ นี่ เขาจะได้โตเร็วๆ เท่านี้เลยนะคะ จัดระเบียบหน่อยนิดนิดนึงนะคะ เท่านี้นะคะเราไม่ต้องไปกดอะไรเขามากมายนะคะ เท่านี้ เราก็ใช้ ป๊อกกี้ ฝอยๆน้ำฝอยๆ มาฉีดเขานะคะ แล้วก็เก็บเข้าตู้ เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเองค่ะ นะคะ นี่ เราไม่ต้องกดนะคะเราเคาะเคาะเคาะเขาเฉยๆนะคะ นี่แล้วก็ได้แล้ว ค่ะแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้อบค่ะ ก็ปลูกแบบนี้นะคะ สวยนะคะ บอนลูกไม้เพาะเมล็ดดูซิเขาเขาออกสีแดงมาแล้วนะ ดูรากเขานะคะรากเขาก็คือ อันนี้อายุเขาก็ ก็น่า ก็น่าจะประมาณได้สองเดือนนะคะนี่ น่าจะได้สองเดือนนะคะ นี่ดูรากเขานะคะ เอาอันนี้มี <laughs> เออ มีสองกระถาง แค่เป็นแนวทางนะคะแค่เป็นแนวทางไม่ต้องกดเขานะคะไม่ต้องกดเขาค่ะ เท่านี้เขาก็ ก็ได้แล้วนะคะแค่เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เท่านี้นะคะ นี่ทำเท่านี้แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็อ่าเอาป๊อกกี้มาฉีดฉีดฉีด ฝอยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่สายยาง มารดเลยก็ไม่ได้นะคะใช้ป๊อกกี้ค่ะป๊อกกี้ฝอยๆเอามาฉีดพรมๆพอเปียกแล้วเราก็เอาไป เข้าห้องอบตู้อบเหมือนเดิมนะคะแล้วเขาก็จะโต โตแล้วเขาก็จะโตพร้อมที่จะแบ่งปันนะคะเพื่อนๆค่ะ